นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอำเภอปทุมรัตต์ของเรานะครับได้ขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โดยกำหนดเป็นกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และก็ ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับเกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย การพัฒนาทั้งเจ็ดภาคส่วนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะภาคศาสนานะครับนำโดยเจ้าคณะอำเภอปทุมรัตต์นะครับแล้วก็ภาค ภาครัฐนะครับนำโดยนายอำเภอปทุมรัตต์และก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ มี ท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็พี่น้อง ประชาชนนะครับชาวตำบลโพนสูงของเรานะครับได้ขับเคลื่อนถนนสายวัฒนธรรมนะครับเพื่อ เชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธานะครับได้มาทำบุญมาบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับทำบุญตักบาตรร่วมกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งนะครับให้ผู้นำชุมชนนะครับจากทุกหมู่บ้านนะครับได้นำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้นะครับที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป นะครับในเรื่องของมิติในเรื่องของ ความยากจนในเรื่องของรายได้นะครับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐนะครับซึ่งเพื่อที่จะให้ ผู้ยากจนเหล่านี้นะครับได้มีคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆไปครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานถนนสายวัฒนธรรมในวันนี้ครับ
สำหรับอำเภอปทุมรัตน์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ ที่เดือดร้อนก็ยังมีจำนวนมากอยู่ซึ่งลงในทะเบียนไทย พี เอ็ม ไว้ประมาณ เจ็ดพัน กว่ารายนะครับแต่ว่าเราก็ส่งเคราะห์ไปหลายเกือบหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีผู้ที่ มีการเดือดร้อนเพิ่มเติมนะครับจากข้อมูล ที พี แมป นะครับก็มีประมาณร้อย ร้อยกว่าคนอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ สำหรับถนนสายวัฒนธรรมนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งเราจัดกิจกรรมการ ปฏิบัติศาสนกิจนะครับของพี่น้องประชาชนโดยเราทำกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมโดยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งไปสงเคราะห์ให้กลุ่มเปราะบางหรือผู้ยากไร้ในพื้นที่นะครับดำเนินการในจำนวน แปด ครั้งนะครับแปดตำบลตำบลละหนึ่งหมู่บ้านนะครับก็เราก็จะเน้นไปที่การสงเคราะห์กลุ่มเปราะบางและผู้ยากไร้และผู้ชราที่อยู่ในพื้นที่นะครับสำหรับ การสงเคราะห์นะครับไม่ใช่มีด้านด้านนี้ด้านเดียวนะครับก็จะมีด้านอื่นด้วยซึ่งผมเคยไปไปแจกก็คือสิ่งของพวกแพมเพิร์สพวกผ้าพวกสิ่งของที่จะเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ยากไร้นะครับซึ่ง เขาก็ต้องการกำลังใจนะครับต้องการการสงเคราะห์จากส่วนราชการนะครับก็ได้นำทีมของหัวหน้าส่วนราชการและทีมอสมทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแจกไว้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับซึ่ง บางท่านเนี่ยยังไม่มียังไม่มีบ้านอยู่นะครับหรือมีบ้านแต่เสื่อมโทรมนะครับก็ตอนนี้ปีนี้เราได้งบจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสร้างบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วก็ซ่อมแซมสองหลังแล้วก็ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาซ่อมแซมให้อีกในพื้นที่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะใช้เงินจากกองทุนบุญคุณลานนะครับของอำเภอนะครับไปช่วยซ่อมแซมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ เงินที่อำเภอได้จัดวิ่งนะครับ ครบหกสิบปีอำเภอปทุมรัตน์นะครับนำไปสงเคราะห์ในส่วนต่างๆนะครับก็ เรื่องเรื่องบ้านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะสงเคราะห์นะครับเพราะบางท่านเนี่ยไม่มีบ้านอยู่นะครับไม่มีบ้านอยู่หรือมีแต่ทรุดโทรมแล้วก็ไปไปสร้างตอนนี้ก็ก็กำลังสร้างนะครับ แล้วก็จะพยายามสำรวจต่อไปสำหรับผู้ที่ยากไร้เพราะว่าบางทีก็ การสำรวจเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับแต่เราก็พยายามสงเคราะห์ให้มากที่สุดนะครับโดยทุกภาคส่วนของอำเภอปทุมรัตต์จะมีจะมีส่วนร่วมนะครับในช่วยร่วมกันบริจาคนะครับแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานพัฒนาชุมชนหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับถ้าเราส่งข้อมูลไปเขาก็จะมาช่วยในการสงเคราะห์ผู้ยากไร้นะครับเราก็จะพยายามทำ ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็คือจะพยายามไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็จะให้ปทุมรัฐเป็นสังคมที่มามีการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
สำหรับโครงการถนนสายวัฒนธรรม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอปทุมรัตต์นี่เกิดขึ้นมาด้วยความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมที่ได้มีการ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการช่วยขจัดปัญหาความยากจนเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วทั้งอำเภอปทุมรัตต์มีทั้งหมดแปดตำบลก็เริ่มไปตำบลละหนึ่งหมู่บ้านและก็มีการสงเคราะห์ทั้งตำบล เราสำรวจว่าในตำบลนั้นมีกลุ่มเป้าหมายกี่ท่านกี่รายเสร็จแล้วก็บิณฑบาตหนึ่งหมู่บ้านแล้วก็กระจายไปจนทั่วทุกตำบลแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆจนครบทั้งแปดตำบลปีนี้เป็นปีที่สองในการขับเคลื่อนงานโดยร่วมกับทาง ปกครองอำเภอท่านนายอำเภอทางพัฒนาการอำเภอทาง ท้องที่ท้องถิ่นต่างๆที่อยู่ในตำบลนั้นๆร่วมกับพระเจ้าประสงค์ซึ่งเป็นฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมมีเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอพระครูดิษฐาธรรมานุกูลวัดท่าม่วงท่านเป็นประธานร่วมกับรองท่านพระครูสุนทรวนาภิรมย์คณะสงฆ์ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ในปัจจัยที่ได้ส่วนหนึ่งหรือเรื่องสิ่งของนั้นเราก็แบ่งถวายพระ พระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็แบ่งเป็นงบประมาณในการถวายวัดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ มอบเข้ากองทุนสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์สิ่งของที่เป็นถุงยางชีพแล้วก็นำไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ยากไร้คนป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาสต่างๆในชุมชนนั้นๆ ซึ่งในวันนี้ก็จัดขึ้นที่วัดท่าม่วงตำบล